สวัสดีค่ะ ได้เวลาบอกลาเมืองหัวหินแล้วค่ะเช้านี้ เช้านี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ รถไม่ติด แนนออกแต่เช้าด้วยออกบ้านรถมารับ8โมงเกือบจะ9โมงค่ะมาถึงก็เจอเลยค่ะข้างทางอันนี้จะเป็นลิ้นจี่นะคะ
ชิมได้ไหม ไม่กล้าถือ
ลูกเล็กๆกิโลละ160
เอ๊ะ
บาทค่ะ ตอนชิมก่อนซื้อก็ว่าอร่อยดีนะคะทุกคน แต่พอถึงบ้านมาทานก็ออกฝาดนิดๆ แต่ก็ใช้ได้ค่ะ จุดต่อไปก็คือเป็นร้านอาหารทะเลค่ะ ตรงนี้เขาจะมีแผงแบบร้านค้าให้ตั้งขายยาวเลยนะคะ
มันแต่อันนี้ไม่มันแล้ว เอานี้สองเข่งค่ะปลาสลิดนะคะขายไง
250จ้ะพี่
โลนึง โอเคเอาโลนึง
คนขับรถก็น่ารักจังเลยค่ะจำได้ด้วย บอกตั้งแต่ก่อนขึ้นรถว่าอยากได้ลิ้นจี่แล้วก็ปลาทูค่ะ พอถึงแผงขายของน้องเขาก็จะชิดซ้ายให้ค่ะ แล้วก็ชะลอ แล้วก็บอกแนนว่าเลือกได้เลยนะครับ ชอบร้านไหนเดี๋ยวผมจอดให้ ร้านนี้ก็สรุปว่าได้ปลาทู2เข่งค่ะ เข่งละ50 บาท ปลาหมึกตัวนี้ถุงหนึ่งปลาสลิด1กิโล แล้วก็ปลาเค็ม1แพ็คค่ะนี่ค่ะมีหลายร้านยาวเรียงตัวกันไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะขับรถผ่านย่านนาเกลือนะคะ ทุกคนเห็นไหมข้างทางค่ะ ที่กองขาวๆน่ะเกลือนะคะ เกลือทั้งนั้นเลย จุดสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ก็ต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะ ชาเขียวที่อเมซอนได้น้ำคนละแก้วค่ะ กับน้องพลขับแล้วก็ยังไม่พอค่ะ จุดนี้เขามีร้านขายของที่กว้างมากแนนก็ได้กล้วยเล็บมือนางอบแห้งไป1แพ็คแล้วก็มะม่วง1กิโลค่ะมุ่งหน้าต่อเข้าเขตกรุงเทพแล้วค่ะทุกคน
เอาอะไรดี
ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งค่ะ จากกรุงเทพมาหัวหินนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย สวัสดีค่ะ